ตำนาน รอก Accurate เทพแห่ง TwinDrag ตำนานของรอก Accurate นั้นเริ่มขึ้นที่บริษัท Accurate Grinding and Manufacturing Corporation ในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่ง Accurate Grinding นั้นเป็นการดำเนินกิจการของครอบครัว โดยไมเคิล เดมาโคร ซึ่งกิจการของเขานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตกปลาเลย ไมเคิลในตอนนั้นเป็นนักพัฒนาเทคนิคพิเศษ เพื่อผลิตส่วนประกอบเครื่องยนต์ใบพัดไอพ่นในช่วงเวลาที่การผลิตด้านอวกาศที่มีความแม่นยำเพิ่งเริ่มต้นในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม โจ ลูกชายของไมเคิลและแจ็คนิวเซนลูกเขย เป็นผู้นำเครื่อง ซี เอ็น ซี ที่มีความแม่นยำสูง ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในบริษัท จากนั้น ยี่สิบ ปีต่อมา คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลูกชายฝาแฝดของแจ็คนิวเซน คือ ดักลาสและเดวิด ซึ่งได้รับการเลี้ยงดูและเติบโตมากับเครื่องจักรในบริษัท ก็ได้เริ่มสร้างผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกับธุรกิจในครอบครัวของเขา ตะขอเกี่ยวปลาเป็นงานทำมือชิ้นแรกของพวกเขา ตัวตะขอแข็งแรง ไม่ยืดงอ ผ่านกระบวนการชุบแข็ง รวมไปถึงมือจับที่พิถีพิถัน เป็นงานทำมือ และเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการตกปลาชิ้นแรก โดยหลังจากนั้น พวกเขาก็ได้มีโอกาสย้ายเข้าไปอยู่ในธุรกิจแวดวงตกปลา นั่นคือทำแผ่นครอบข้าง และเฟรมรอก ให้รอกยี่ห้อเพนกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นี่เอง ที่ได้สอนให้ฝาแฝดทั้งสอง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตสินค้า การประกอบ และการออกแบบรอกเป็นอย่างมาก ครอบครัวนิวเซนนั้น มีความชื่นชอบการตกปลาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงเป็นอีกแรงผลักดัน ที่นำพวกเขาเข้าสู่ธุรกิจตกปลาอย่างไม่ต้องลังเล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฝาแฝดทั้งสอง ได้มีธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมโดยสิ้นเชิง หลังจากได้ระดมความคิดกันมานาน ซึ่งเป็นแนวคิดที่เกิดมาจากความสงสัย ว่าทำไมระบบเบรกของรอกเบทคาสติ้ง ถึงมีเพียงด้านเดียวของ spool และนั่นคือคำถามที่ทำให้เราค้นพบเทคโนโลยี twindrag หรือระบบเบรกแบบคู่ในเวลาต่อมา ซึ่งณตอนนั้นแนวคิดใหม่นี้ไม่ใช่งานง่ายในการออกแบบ สร้างต้นแบบและการนำออกสู่ตลาด แต่ในท้ายที่สุดหลังจาก สาม ปี twindrag ตัวแรกก็ถือกำเนิดขึ้น มันคือ Accurate Platinum เอ ที ดี สามสิบ ฝาแฝดทั้งสองได้พัฒนารอกเบสสำหรับ big game ในซีรีส์ Platinum เอ ที ดี เต็มรูปแบบ จากนั้นในต้นปี สองพัน หรือพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พวกเขาได้หันไปพัฒนาเทคโนโลยีในรอก spinning นั่นก็คือรอก spinning รุ่น Twin Spin ซึ่งก็ได้พัฒนาไปควบคู่กับคีมตกปลาในรุ่นปิรันย่าเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการผลิตที่เพิ่มขึ้น และให้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น Accurate Fishing Product ได้ย้ายไปที่โคโรนาแคลิฟอร์เนียในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดย Accurate ซื้อโรงงานแห่งใหม่ซึ่งมีพื้นที่ สามหมื่น ตารางฟุต โดยย้ายจากอาคารเดิมที่มีพื้นที่เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางฟุต ประมาณปี สองพันเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ Accurate ปฏิวัติวงการรอกตกปลาได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเปิดตัวรอกซีรีส์ Boss Extreme ตามมาด้วย Dallas และรอก single drag รุ่น Fury ปี สองพันสิบห้า นำนวัตกรรมใหม่มาสู่รอก twin drag ในซีรีส์ Valiant การออกแบบใหม่นี้ได้รับความนิยมอย่างมาก จากการทำให้รอกเล็กลง และเบายิ่งขึ้นด้วยการใช้เทคโนโลยี ซี วี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นแนวคิดของคู่แฝดที่ทำให้เฟรมรอกบางลง ได้น้ำหนักที่เบามากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรง เพื่อประสบการณ์ที่ดีและไม่เหนื่อยล้าจากการแบกน้ำหนักรอกที่มาก จะได้สนุกในการตกปลาได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ในปี สองพันสิบแปด Accurate Fishing ได้หันมาพัฒนาเทคโนโลยีรอก Star Drag โดยคู่แฝดใช้วิสัยทัศน์ที่ว่าทำให้ดีขึ้น และรอก Twin Star Drag ตัวแรกในซีรีส์ Tern Twin Star Drag ก็เผยโฉมออกมา มันเหมาะสำหรับนักตกปลาที่ต้องการประสบการณ์ ปรับ Star Drag ที่เบาและนุ่มนวลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การใช้เทคโนโลยี ซี วี เอ็กซ์ ช่วยให้ได้เฟรมที่น้ำหนักเบา แต่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ ช่วยให้นักตกปลาอัดยื้อเยื้อกับปลาได้อย่างมั่นใจ ด้วยการวางแหวนสแตนเลสและแหวนรองคาร์บอนไฟเบอร์ ไว้ที่ด้านข้างของเฟืองหลักแต่ละด้าน แทนที่จะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง เมื่อหมุนปรับ Star Drag เพื่อสร้างแรงกดมากขึ้น มันจะบีบอัดแหวนรองเหมือนคีมหนีบ เพื่อให้แรงกดอยู่ที่ทั้งสองด้านของเกียร์ ซึ่งระบบ Twin Star Drag สร้างแรงกดสูงที่ราบรื่นมาก โดยเทคโนโลยีรอกตกปลาแบบเก่านั้น จะใช้การปรับเบรกเพียงด้านเดียว ลองนึกภาพว่าเบรกบนรถของเรา อยู่ที่ล้อด้านเดียวเท่านั้น เมื่อเหยียบเบรก รถมีอาการส่ายสะบัดแน่นอน ระบบเบรกของรอกก็เช่นกัน ระบบ TwinDrag จึงเพิ่มประสิทธิภาพของแรงเบรกเท่ากันทั้งสองด้าน ตลับลูกปืนและแกน spool รับน้ำหนักที่สมดุลมากขึ้น ส่งผลให้การปรับเบรกแข็งแรงและนุ่มนวลขึ้น ทั้งยังเพิ่มการกระจายความร้อนเป็นสองเท่าอีกด้วย ปัจจุบัน Accurate ก็ยังปรับปรุงสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ตามแนวความคิดของพวกเขาต่อไป รอก Accurate ในบ้านเรานั้น ได้รับความนิยมในนักตกปลาบอ บ่อตกปลาบึก หรือปลา big game ต่างๆ รวมไปถึงสายทะเล สาย jigging ล่า big fish สกิด big game เป็นต้น ก่อนจากกันวันนี้ ขอฝากร้านเหยื่อตกปลาบ้านๆไทยบ้านฟิชชิ่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee จะส่งถึงหัวกระไดบ้าน เหยื่อมันหมานเช่น เหยื่อนักตกปลาสายเคาะ หนอนยางจัดเต็ม เหยื่อตกปลาแอร์ไลน์ by เด็กตกปลา เหยื่อยางพริมแมลงก้นแซบ แซบคูณสอง ปลายางบอยเทพ ไอ้จอดหัวสายท้ายสะบัด เหยื่อยางฟ้าลั่น by พริม เหยื่อยาง พริมใจร้าย เหยื่อผิวน้ำต่างๆ เช่น เหยื่อยางหนูพริมมิกกี้ ซึ่งสามารถตี skipping ได้ กบสายไม้บอยเทพ เหยื่อบอยเทพ slap bait เฟี้ยวฟ้าว เหยื่อกบยางเตะจิ๋ว เหยื่อ popper Lure Master อาป๊อป เหยื่อดำน้ำเช่นระดีฉลามชาร์กี้ เหยื่อ micro jig Lure Master แซดไดเหยื่อปลักดำลึก Lure Master รุ่น ซี สามสองศูนย์ เหยื่อปลักดำตื้น Lure Master Go อาร์ เค ห้าสิบ เหยื่อปลักงา ยู แอล ที ที Sinking Minnow และยังมีเหยื่อและอุปกรณ์อื่นๆ เช่น รอก spinning Air Gear Demon Pro รอกโลหะสุดแกร่งจาก บี พี โอ รอกหยดน้ำ Fishtek Cobra ซี บี หนึ่งร้อย by บี พี โอ กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลา สามชั้นแบสโซน แขนแต่งรอกหยดน้ำอลูมิเนียม ใส่รอกไดว่าชิมาโน กระบอกปักคันเบ็ดยี่ห้อเน็กรุ่น บี เอ็ม สองสามศูนย์ สายพีถักสี่โคมิซูเปอร์เพลย์ ตัวเบ็ดเหยื่อยาง วี เอ็ม ซี และอื่นๆอีกมากมาย ลองแวะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เพื่อเหยื่อมันหมานที่ท่านใฝ่ฝันหา รอท่านอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ สวัสดีครับ